ทั้งหมดไม่ได้นะข้าไม่ได้รับนะ
บอกเบอร์ใหม่ได้ไหมครับ
ศูนย์สี่เก้าสามสามสี่เจ็ดหนึ่ง
เอออะไรน้องอิงโทร
กดผิด
ศูนย์สี่เก้าสามสามสี่เจ็ดหนึ่งใช่ เองจุดมาให้หน่อยดีทั้งนั้นอ่ะ เออ ใจเย็นใจเย็น
จุดไปแล้วอ่ะเบอร์ เบอร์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  ศูนย์เจ็ดสามอ่ะ ไม่รู้มันขึ้นไหมขึ้นไหมครับ
ขึ้นขึ้นเพียบเลยครับ
โอเคครับไหนส
ไม่อันนี้อันนี้ผมผมเป็นคนจุดไป
ส่งส่งมาให้หน่อยได้ไหม ของผมคนเดียวนะครับ
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ไม่ขึ้นนะครับ
อ่ะแล้วเบอร์ใครส่งมาน่ะ
เบอร์ผมครับ
เอ้า
โอ้ โอ้ของผมศูนย์ศูนย์เจ็ดสามครับของผมศูนย์เจ็ดสาม
เองจุดมาดิ แล้วแล้วเองไม่จุดมาล่ะ
แต่ผมไป ผมจุดแล้วเนี่ยผมจุดแล้ว
เองปั่นปะเนี่ย
โอ้ เหนื่อยละ
ถ้าเห็นแต่คนศูนย์หกศูนย์ห้าสองแปดจุดมา
นี่ครับ เนี่ย เนี่ยที่พิมพ์ไปอ่ะเห็นไหม
ปั่นละปั่นละ ถ้าเห็นอยู่เบอร์เดียว
พิมพ์เบอร์ผิดหรือเปล่าพี่ชาย
เบอร์เอาเบอร์ ศูนย์อะไรครับเหรอศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้า
อันนี้คือ อะไรนะครับเนี่ย แล้วสรุปเพื่อนเพื่อนให้มาถามหรือว่าใครมาถาม
เพื่อนฝากถามครับ
เหี้ยเสี่ยวว่าสองตัวไหนสัตว์
โอ้
ผมถามเองครับ
เอา โอเค
ไอ้ยมึงเห็นไหมกูจีบสาวอยู่มึงอะไรเนี่ย
เฮ้ยเบอร์เบอร์อะไรนะ นี่พี่มาตรงนี้กับผม
หรอพี่อยากโดนกระ
เบอร์อะไรนะ
เอ้ยอิงยังไม่ได้บันทึกเบอร์ค่ะเหรอ
อีเที่ยว
ศูนย์สี่เก
ยังเลยครับ
อีเที่ยวคอ้ง
าข้าก็ว่าไม่
อ่ะบอกว่า
ศูนย์สี่เก้าสามสามสี่เจ็ดหนึ่ง น้องขนาดพี่เป็น พี่เป็นปีศาจร้ายตอนกลางคืนหนุ่มยังเติมขนาดเนี้ยพี่น้องพี่ควรต้องทำยังไงวะ
ไม่รู้ครับ
ถ้าแบบเหนื่อยใจอ่ะ
นี่แหละทักไปรัวๆแล้วครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวพิมพ์ให้
อืมโอเค
นี่แหละทักไปดูแล้วเหรอครับ ว่าไงครับ
เห็นเห็นไหมเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
อุ้ยขอบคุณ
ครับ พอมาพอมา <coughs>
เอาเพื่อนรัก
ว่าไงครับ
ว่าไงเพื่อนรัก
ว่าไงครับผม
ยังเสียงเองเป็นไร
มีอะไรเหรอครับ เพื่อนพี่ไปกับสาวเนี่ยเพื่อนพี่อ่ะไม่รู้หายไปไหนแล้ว
มันไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันไปไหนละมันอยู่นั่นไม่ใช่เหรอไปแล้ว
ไหน
วาย ตามนั้น อ่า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 เรือนะครับนะ
โทษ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 ครับโทษครับ
ไม่เห็นนะไปแล้ว
เออไปละปล่อยมันให้มันให้มันได้สาวบ้างเถอะ
พี่รีบไปไหนครับรีบไปไหน
มันจะได้เลิกติด
รีบไปไหนครับ
นะ
ไปหวานครับ
ไม่ได้ไปไหนแล้วครับจะไป
เป็นซักผ้าครับรีดผ้าพรุ่งนี้มีงานต้องทำครับ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วไม่อยากไปเล่นไหนกันแล้วเหรอนะ
อุ้ย พอพอดีว่าเพื่อนฝากถามว่าจีบได้ไหมครับ
<laughs> ก็ถ้าตอบก็น่าจะได้ละมั้งแต่ถ้า
อ่า
เป็นคนตอบน้อยอะดิ เป็นคนไม่ค่อยตอบ เป็นคน introvert
เบื่อนี่ต้องผมต้องทำไงครับเมื่อผมขี้เกียจชูเพื่อนแล้วครับพี่เขาไม่ชูเพื่อนกันครับ
เออ <laughs>
อันนี้อันนี้ถ้า
จริงจริง
ผมวิ่งชุบจนแบบตัวผมจะแตกแล้วครับ
อันนี้ถ้าไม่ทักรักไม่เกิดหรือเปล่าครับเพื่อนฝากถาม
ใช่ไม่ต่างไม่ต่างกัน อะไรเพื่อนเองฝากถามหรือเองถาม
เพื่อนฝากถามว่าไม่ทักรักไม่เกิดใช่ไหมครับเพื่อนฝากถามมา
เอง
อืม
เองถามเองเปล่าไอ้หัวทุเรียน
ก็ก็ว่าไป
เพื่อนฝากมาถามว่าไซส์นมเท่าไหร่ครับ
มามามาทักผมนี่มาเดี๋ยว เดี๋ยวผมรักเกิดให้เอาไหม
ใช่ครับเพื่อนฝากถามว่าไซส์หนุ่มเท่าไหร่ครับพี่สาว
ฮะ
ไม่ใช่ครับพี่สาวชื่ออะไรครับผมยังไม่รู้จักชื่อ
ชื่อเคซี่น่ะ
ขอชุบพี่ผมขอชุบผมอยากได้เบล
อ่าวเองไม่ได้ใส่ช็อปน้องเองเองวางก่อนละให้เพื่อนชุบก็ได้
ไอ้ขอชุบได้
โอเค ยังไม่ง่วงกันเหรอเนี่ย ฝากช่อง YouTube หน่อยนะคะฝากช่อง YouTube หน่อย
ครับแปะไว้ในไอจีเลยครับเพื่อนบอกอย่างนี้มา
เพื่อนบอกเองบอกเนี่ยทุเรียน
แชทโรงเรียนฮะแชทโรงเรียนซ้ายมือบนเลย เคซี่เย
นี่มันหายไปแล้ว
นี่ค่ะรู้สึกว่า ประเทศจะแตก
เขียนแชทโรงเรียนตรงไหนเนี่ย
ซ้ายมือบนไงน้อง
ไม่ใช่เขียนตรงไหนเนี่ย
อ๋อเพจดาว
ฮะ
เพจดาวข้างๆข้างๆ edit เอ้ย delete อะแล้วก็ตรงกลาง end ใช่ป่ะแล้วก็เพจดาว เฮ้ยหนุ่มเองมีปัญหาแล้วค่ะฮะฮะ เองจะเอาใช่ ได้นะได้นะ ได้นะได้นะ
ไหนไม่เจอเลย ไม่อยู่ตรงไหน
อะไร
เขียนใช้โรงเรียนไหนอยู่ตรงอยู่ตรงไหน
เองเห็นขวามือป่ะที่ที่เป็นปุ่ม delete อะ D E L แล้วก็มันจะมีตรง แล้วมันก็จะเป็นตรงกลางเป็น E N D ขวามือก็จะเป็น P E G D N อะเพจดาวน่ะ อ่ะกดอันนั้น ข้างๆตัวเลขอะ เองเรียนภาษาอังกฤษไหมเนี่ย
อ๋อเจอละเจอละ
เออเพจดาวแล้วเองก็พิมพ์ไป
อะไรครับ อะไรครับ ที่ผมทำไม
ผม report ให้แล้วครับหนึ่งรอบ ผม report ให้แล้วครับพี่
report แล้วครับ report แล้ว
ผมติดตามให้แล้วครับสองรอบ
โอ้โห จบแล้ว ข้ามาครึ่งทางนะครึ่งหนึ่งร้อยอ่ะ
พอดีเพื่อนเอ่อพอดีเพื่อนฝากถามมาครับเมื่อกี้พี่สาว
เพื่อนอีกแล้วเหรอ ว่าไง
ใช่ครับเพื่อนบอกว่าถามว่าอยู่จังหวัดอะไรครับ
เออ
อยู่ ถามไปทำไมอะ
ไม่เพื่อนเพื่อนอยากรู้ครับมีคนถาม
อยู่ทุกที่อ่ะที่อยากอยู่อ่ะ
อยู่ดาวอังคารครับ
อยู่ดวงจันทร์นะครับ
ก็เอ้าเองไม่เชื่อข้าจริงๆเหรอข้าไปทุกเดือนอ่ะข้าออกต่างจังหวัดตลอดอ่ะ
อยู่ที่เดิมอ่ะ พี่น้อง
พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรอะครับ
เออ ข้าอยู่
มีใครมีเงินแดงไหมครับ
ไม่บอกหมก ขออนุญาตไม่บอกนะครับ
เอออ่ะ อ่ะ
มันเป็นความลับของสตรีมเมอร์ครับ ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ มันจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ฮะ
เขาวิ่งหนีกันเลยปะ
มี ใครมีเงินแดงไหมครับ
เงินแดงเท่าไหร่พี่ชาย
ลูกสองพันนะครับ
สองพันเหรอ
เท่าไหร่นะ
สองพัน
ไป
มีมีมี
เลขอะไร
เดี๋ยวให้น้องค่าให้เฮ้ยภาพไม่ตรงว่ะ
เลขอะไรหลายโหล